แต่งานโครงหลังคานี่ก็ มื้อนี้ก็คือสิแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใกล้แล้วเนาะ ก็คือสิแล้วมื้อนี้เนาะ งานโครงหลังคาเราเก็บรายละเอียด ก็ถือว่าใกล้แล้วล่ะ ทางอ้ายช่างเพิ่นกำลังขึ้นแปลงขึ้นเหล็กเนาะ นี่อุปกรณ์เพิ่นมามื้อเช้านี้ อันนี้ทุกคนเนาะ มามื้อเช้านี้ อ้อ ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วเติบได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ที่นะคะกันเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ อ่ะพบพ้อกับมุกดามื้อนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ บ่ได้ไปทางใดช่วงนี้เนาะก็มื้อเฮือนแล้วก็มานา <laughs> มานาแล้วก็มื้อเฮือนเนาะก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาออกมานาเนาะเปิดคลิปเมื่อก่อนก็คืออยู่เฮือน ก็คือมื้อนี้ก็ได้ออกไปเอาบานประตูมาให้ทางช่างเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางช่างเพิ่นนี่ก็เริ่มติดบานประตูแล้ว แต่ว่าได้ไปแต่หน้าต่างเนาะแต่ว่าบานใหญ่เรายังบ่ทันได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า ของสาวมุกดานี่เพิ่นเทพื้นสูงแด่ก็เลยไปหาบานยาว90หรือ95มันก็ยากยากเนาะส่วนหลายทางห้านมันก็สิมีอยู่วัง ประมาณ2เมตรขึ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะประมาณ2เมตร ก็เลยหายากก็เลยไปก็บ่ได้ซ้ำ ต้องได้สั่งเอาเนาะอีกประมาณ2-3มื้อ ได้เพิ่นว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็ได้แต่หน้าต่างทาง พอสร้างเราก็ติดบานประตูไปก็ ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะแต่ว่าทางเราก็ จักหน่อยเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เล่าให้ฟังก่อนโดย ก็ เฮามานามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ มาเบิ่ง เรื่องเฮือนเรื่องซานเฮาเนาะว่าเฮาก็อยากรู้ว่าทาง สร้างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าหลังคาก็ใกล้สิสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น่าจะบ่เกินมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นเนาะแล้วก็ทาง เข้าบานประตูเฮานี่ก็ มื้อนี้ก็คือสิบ่แล้วก็เกือบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะรอทางบ่าวทาเพิ่นมาก่อนเนาะเพราะตอนนี้ก็คนน้อยเราก็ยังนอนอยู่ ตอนนี้ก็ คันสิว่าแล้วก็ เอาช่วงเวลาเผลอเนาะหรือว่าช่วงเวลา ลูกนอน <laughs> ก็มาเปิดคลิปเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวมุกดาแหน่เด้อเนาะช่วงนี้ก็ คลิปก็มื้อได้ลงมื้อบ่ได้ลงเนาะเพราะว่าทางเราก็ยากคนน้อยแด่ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รอให้เพิ่นไอ้ ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะจั่งกล้าปะกล้าปล่อยเพิ่นแล้วให้เพิ่นอยู่ทางกับตู้แม่เพราะทางสาวมุกดาก็เร่งเรือนแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะอยากให้เข้าบ้านประตงประตูให้มันแล้วให้มันทันเดือนหน้าหรือว่าพฤษภาคมเนาะเป็นเดือน6ลาวเราแต่กี้ว่าทางสาวมุกดาจะ ขึ้นเดือน4นี้มันบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังคาก็ยังบ่แล้วแล้วก็บานประตูก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ รอขึ้นเดือน6บัดนี้เนาะเดือน6ลาวเราหรือว่าเป็นเดือน5ของพฤษภา ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ นั่งเฝ้าคนน้อยตอนนี้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยทางสาวมุกดาสิพาลง ไปเบิ่งทางด้านเรือนซานของเราเนาะเพราะว่าก็มี FC หลายผู้หลายคนเลยเนาะที่ว่าเพิ่นถามเข้ามาว่าเรือนสาวมุกดาเฮ็ดไปฮอดไสแล้วสิแล้วแล้วบ่เนาะขึ้นมื้อใดเด้ว่าซั่นเนาะต้อนรับ หลานน้อยเลยบ่เนาะก็คือความจริงแล้วทางสาวมุกดาก็คิดเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดา ผ่าหรือว่าไอ้แม่นแหล้วเนาะผ่าตัดมาก็ คือแบบ บ่ได้นั่งกำนั่งไฟเนาะก็บ่ได้อยู่ฟืนอยู่ไฟก็เลยคิดว่า เร่งเรือน ให้มันทันของเดือนพฤษภาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางสาวมุกดานี่ก็สิขึ้นเรือนแล้วก็ต้อนรับแขนหลานน้อยเลยเนาะแล้วก็สิผูกแขนลูกน้อยเลย เพราะว่าปกติถ้าว่าเราอยู่กำอยู่ไฟก็อยู่ประมาณ อาทิตย์หรือว่า2อาทิตย์เราก็สิผูกคอต่อแขนต่อแขนต่างหากเนาะแต่ว่าอันนี้ทางสาวมุกดาแบบว่าผ่าตัดมาก็คือจะยังบ่ทันได้ผูกแขนหลานน้อยก็พอดีรอเพิ่นแข็งแรงเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตัวน้อย <laughs> รอให้เพิ่นได้จักประมาณครบ1เดือนเนาะก็สิขึ้นเรือนพร้อมทั้งผูกแขนหลานน้อยเลยเนาะโดยก็มีหลายคนถามเข้ามาอยู่เนาะทางคอมเมนต์แบบว่าผูกแขนหลานน้อยมื้อใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเพราะว่าลาวเรานี่ปกติก็แบบเวลาเรา ได้ลูกได้เต้าออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเราแบบว่าต้องได้อยู่ไฟอยู่ฟืนบ่อิหยังประมาณนี้ หลังจากออกจากฟืนจากไฟหรือว่าออก แล้วจากหม้อกำเนาะว่าซั้นซะเนาะ หรือว่าบ้านสาวมุกดาเพิ่นเอิ้นว่าหม้อ อยู่ฟืนอยู่ไฟเนาะหรือว่าหม้อกำ ออกจากหม้อกำหรือว่าออกอยู่ฟืนอยู่ไฟแล้วก็ผูกข้อต่อแขน บ่ให้ขอนอ่อนยอแล้วเนาะแล้วก็ผูกแขนต้อนรับเอาลูกเอาหลานหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่บัดนี้เราก็เลยคิดใส่ว่า สิขึ้นพร้อมเฮือนเลยเนาะผูกแขนลูกสาวก็สิขึ้น มือเดียวกับเพื่อนเลยเนาะขึ้นเฮือนแล้วก็ผูกแขนลูกสาวเลย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจแล้วก็กดติดตามให้สมุกดาในเด้อเนาะโดย เอ้าก่อนอื่นเดี๋ยวมาให้เบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสมุนเฮาตอนนี้ก็นอนเพียบเลย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเมนูพ่อลูกพ่อหลานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ตัดภาพมาคนใหญ่ก่อนผู้ หน้ามุนมากึกป้าโต หาก็ได้2 เดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าบักไงผู้นี้เนาะเอ็ดเป็ดอยู่อันนี้ก็คือร้านของน้องไอทาเนาะหรือว่าน้องสาวเฮานั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เลย นอนอูแบบซิวๆไปเลยนี่เนาะ <laughs> อูก็อูแบบว่าแบบ เฮ็ดเอาเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาเบิ่งคนน้อยเฮาบะนี่ พี่ทางนี้ก็นอนแปงแงงเลยเนาะเพราะว่า ทางสาวมุกดาก็บ่ได้ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรให้เนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับหนึ่งมาเนาะเพิ่นก็ หากะฟื้นจากไข้เนาะก็เลยบ่อยากปกเพิ่นหลายเนาะ มื้อนี้ก็พามานาก็โอ้ยอากาศ ร้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะไคแน่แต่ว่าแดดบ่แรง ถ้านอนเพิ่นก็บิดสะแงงเนาะ ก็เที่ยวพลิกแต่หัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้หมุนไปอีกแล้ว ตะ นอนตากขี้แห่ผู้นี้ก็ เป็นเอื้อยแต่ออกน้ำลังเนาะโอ้ ถ้านอนก็ขาคันหาง ปกตินี่เพิ่นสิว่าอันเอียงคันนอนบิดซี่ก็พ่อแม่ซักเสื้ออันผ้าบิดผ้าอ้อมบ่ว่าซั่นเนาะอันนี้ต้องถามบ่าวทาเนาะ บ่าวทาเป็นคนซักผ้าอ้อม <laughs> เบิดทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เดี๋ยวทางเฮาก็สิพามาเบิ่งทางภาคส่วนด้านเฮือนเนาะโอ้บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยฝนสิตกปีจากมื้อนี้เนาะ เฮือนเฮาก็สิประมาณนี้เลยเด้อ หาก็เข้าบานประตูแล้ว ข้างหนึ่งเนาะยังอีก ข้างนั้นก็ทางช่างเพิ่นก็กำลังเข้าบานประตูอยู่ อันนี้ก็เป็นช่างทาง โครงหลังคาเฮา <laughs> โครงหลังคาเฮาก็น่า ใกล้จะแล้วแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะงานก็ยังบ่หลายปานใด มีแต่งานเก็บรายละเอียดซื่อๆตัวนี้เนาะ เอาก่อนอื่นเดี๋ยวพามาเบิ่งทาง หลังบ้านหลังเฮือนกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มุงข้างเฮือนตัวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นหาจะติดบานแล้วไปเมื่อวานนี้ อันนี้ก็ท่อที่ว่า ห้องครัวเฮาตัวนี้ อันนี้ทางในเฮาแล้วจังไงเฮาจังเข้ามาเบิ่งเนาะ โอ้จะพามาทางนี้อ๋อทางนี้ก็เข้าบานประตูอยู่พ่อแม่พี่น้อง ทางเบิดแม่นมามื้อนี้แม่นสามสร้างเลยเด้อเนาะสามสร้างเลยมื้อนี้ สบายดีเด้อทางพ่อสร้างมา3คนบ่มื้อนี้ โอ้4คน บานประตูนี่ก็ หายากเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนหลายมันมีแต่ไม้อัน ไม้แคนเนาะอันนี้ทางสาวมุกดาอยากได้ไม้แดงถ้ารอเครื่องไปก็หลายมื้ออยู่ บานประตูใหญ่ก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำเนาะเพราะว่า รอให้เพิ่นประกอบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสิมาให้เบิ่งมุมไกลเนาะ
ครับนั่งเอาบ่งาป่ะ นั่นเองว่าไม่ว่าหัวตัวนั้น
ก็ติดแล้วไป2ปองเนาะบานประตูหน้าต่างเพิ่นอาจจะแล้วมื้อนี้แล้วก็เหลือแต่บานประตูห้องน้ำใบเดียว
ออกมาออกมา ออกมาเยอะ
อ๋อบ่ ฮะ บ่นะ ทานผืนเนาะ
คือว่าติดบานประตูเราก็ เกือบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องได้ 80% แล้วเหลือแต่บานประตูใหญ่ อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งทางด้านหน้ากันก่อนเนาะเพิ่งจะ แต่งเสาขึ้นแต่ว่า <laughs> อย่าแนวเข็มโพดเนาะพ่อแม่พี่น้องสีขาวอกโลกเลย เพอ สีอันนั้นมันบ่มีเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งหน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นภาคส่วนของหน้าบ้านเลยเด้อเนาะ ตอนนี้ก็มี3สร้างเลย สร้าง หลังคาเนาะ สร้างอันเข้าบานแล้วก็สร้างขึ้น ฝ้าเพดานเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ฟ้าวให้อันทันของเดือน พฤษภาเนาะหรือว่าเป็นเดือน6ลาวเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่งานโครงหลังคานี่ก็ มื้อนี้ก็คือสิแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใกล้แล้วเนาะ ก็คือสิแล้วมื้อนี้เนาะงานโครงหลังคาเราเก็บรายละเอียด ก็ถือว่าใกล้แล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ภาคส่วนของบานประตูเราก็อาจจะแล้วมื้อนี้เนาะก็เหลือแต่บานใหญ่บานใหญ่นี่ก็รอมาอีกจะประมาณ2มื้อ3มื้อว่าซั่นเนาะเพราะต้องให้เพิ่นประกอบให้ใหม่ พอสาวมุกดาไปมื้อเช้านี้ยังบ่มีซ้ำ เอาไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ด้านในกันก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัว ใช้เข้าได้บ่ สบายดีเด้อทางเอื้อยสร้างเฮา <laughs> เออ ตัว นี่ทาง เอื้อยสร้างปูฟ้าเฮาเพิ่นก็มามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งตรงนี้ นี่ก็คือสิ ติดแล้วมื้อนี้บ่หรือจั่งใดเนาะอันนี้ห้องน้ำเฮาตัวนี้ภาคส่วนห้องน้ำ นี่ภาคส่วนของ เรือนครัวเฮา ภาคส่วนเรือนครัวเฮาก็ สิประมาณนี้เลยเนาะ ก็ห้องโถง ก็เฮ็ดไว้ซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันได้แท่งน้ำซ้ำ ห้องครัวก็ประมาณนี้ ตัดภาพมาทางในก็แบบ โป๊ะๆเป๊ะๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งห้องพี่บัดนี้ ตัว
ไว้ก่อนนะ
ทางไอ้สร้างเพิ่นกำลังขึ้นแปลงขึ้นเหล็กเนาะ นี่อุปกรณ์เพิ่นมาเมื่อเช้านี้อันนี้ทุกคนเนาะ มาเมื่อเช้านี้ มานำกันคือมีผู้หญิงผู้เดียวบัดนี้เอ้ยคือมีแต่เอื้อยผู้เดียว มีแต่ผู้หญิงผู้เดียวบ่โอ้ มาเฮ็ดงานกับพ่อบ้านเพิ่นบ่โอ้ เพราะว่าสร้างมานำกันสามคนแล้วก็สี่ทางเอื้อยเพิ่น อ๋อห้องนี้ถือว่าเพิ่นเฮ็ด แล้วล่ะบ่ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วเติบใดนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ แผ่นเหล็ก เรียบร้อยตัวนี้เนาะแล้วก็ อีกประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อเนาะถ้าว่าเพิ่นแล้วก็ทางสาวมุกดาก็ให้สร้างไฟมาแล่นไฟอีกเนาะ ไอ้สร้างเฮาแม่นปิดจ็อบมื้อนี้บ่มื้อนี้ฮะ <laughs> โดยปกติแล้วเพิ่นพี่น้องเนาะ สูงเติงเยิง ตอนนี้เป็นห้องนอนของสาวมุกดาเนาะ มันเป็นไม้ดิบแล้วอันประตูมันอยากเปิดไว้พี่น้องเนาะ ไม้มันดิบแล้วประตูเวลาเราติดแล้วมันอยากเตย คือเอ้ยนี่มาอันเฮ็ดเวียกในบ้านนี่ได้หลายหลังจะบ่เอ้ย โอ้ มานี่มาให้น้องในบัตรหนึ่งจักหน่อยหนึ่ง
ว้าย
เออบ่หน่อยหนึ่งก็ได้เออเอ้ยนี่เป็นคนบ้านใดนี่เอ้ยสร้างบ้านใดนี่นะ
บ้านนาเตย
โอ้บ้านนาเตยเฮาหนีบลงเลยหนีบลง
มัน
<laughs> สร้างบ้านนาเตยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางสาวมุกดาก็ให้
คือน้องบ้านนาเตยนี่แหละ
โอ้เป็นสร้างทำเมาของทางสาวมุกดาก็ไปอัน ถามทางอันเจ้าของห้านเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็จ้างสร้างมาอีกเทื่อนึง
ฮะ
ก็บ่ค่อยเย็นเย็นว่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเสียงก็อยากโซลวนเด้อ
เออ
เอาที่สบายใจได้เด้อเด้อ
เอาขึ้นเลยบ่
เอาบ่เป็นหยังอ่ะเออหนีบไว้รถ อันนี้ทางสาวมุกดาก็ให้ทางเอื้อยแล้วมาเฮ็ดตัวนี้ให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดอันโตห้องโถงนี่เป็นฝ้ารูปเนาะ ฝ้ารูป กายหันก็คือแบบฝ้าสาบเรียบไปเลย อ๋อ ไวสุดนี่คือจักมื้อนี่เลยแบบคันทั่วคือแบบว่าเฮือนประมาณส่ำเฮือนของน้อง
ประมาณ7 มื้อพู้นแหละ
โอ้ ใช้เวลาโดนเติบเนาะ
แม่นแล้วก็ สิมาซ่าน้ำหลุม
โอ้
หลุม เพื่อยิงแขบยิงอันคิ้วมันน่ะเด้
อันนี้คือสิไว้หลุมมีแต่ห้องโถง เออคันหลุมหลายหลุมแล้วน่ะคือว่าแหละเนาะมันคือต้องใช้เวลาพ่อแม่พี่น้อง
แม่น มันสิมาซ่าน้ำหลุม
โอ้โอ้
ถ้าเป็นสาบเรียบมันก็สิไว
โอ้ ก็เป็นสร้างอันเจ้าของเดียวกันแม่นบ่กับเพื่อนอ้ายเตียงทองสร้างเดียวกันบ่
กับไผ
กับเพื่อนอ้ายเตียงทองแม่นอันเดียวกันบ่
แม่นอันเดียวกันแต่ว่าหลังนั้นหาน้องมาเฮ็ด
โอ้ อืมแต่เป็นสร้างแบบในทีมงานเดียวกันเนาะ
น้องชาย
ใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนี่ก็เป็นสร้างมาจากหาดอุทุมพรแล้วว่ะเอ้ย โอ
แม่น
้ มาสัตว์เดี๋ยวให้ทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกไป โอ้ทางนั้นก็แปลงประตูใหม่ มาบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตอันเอาไม้นำเอื้อยหน่อยเด้อบัดนี้เนาะ เอ้ยขอบใจเด้อ อ่ะตัดภาพมาเบิ่งทางไอ้สร้างเฮาเพราะว่า เพิ่นเอาทางปีบออกมา แกะมาอีกดิไอ้ <laughs> ระวังเด้อเนาะ เพิ่นเอาอัน ทางหลังเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสามมุกดาก็เลยเพราะมันเป็นห้องโถงเขาต้องเอาทางหน้ามาไว้เนาะ บัดนี้เพิ่นติดเอาทางหลังเข้ามาพี่ก็เลยให้เพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่ ทางไอ้สร้างก็ยังเหลือบานประตูใหญ่2บานพอดีแล้วไอ้มากะบานประตูใหญ่มาเลยบัดนี้บานประตูใหญ่อีกประมาณ2มื้อ ถ่ายอารมณ์ออกกัน ฮึบ ทางนี้ก็กำลังแขนเนาะตัวนี้
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน
ขีดชี้มาแล้วคนเหรอเฮ้ย
ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบัดนี้ขออนุญาตไปเด้อเด้อ <laughs> ไปกะสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องด้านทางเฮือนทางซานเฮาก็มี FC หลายคู่หลายคนเนาะที่ว่าเพิ่นถามเข้ามาเลยก็เฮือนไปฮอดไสแล้วมื้อใดขึ้นว่าซั่นเนาะตอนนี้ทางสาวมุกดาก็กำลังอันให้ช่างเพิ่น เฮ็ด แล้วก็ให้ทันขึ้นประมาณ 5 พฤศจิกบ่แม่น เดือนพฤศจิกเนาะพฤษภา เดือนพฤษภาหั้นนะทุกคนเว้าผิดเนาะให้มันทัน เดือน5หรือว่าเดือน6ลาวเฮา พอตะกี้ว่าสิขึ้นเดือน4แต่มันบ่ทันเนาะทุกคนก็เลยให้เพิ่น ขึ้นนี่ไปเลย ก็เลยเร่งเนาะอันนี้ก็มีอยู่3สร้างพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแต่ละสร้างก็คืองานใกล้จะ สำเร็จแล้วล่ะเนาะเหลือแต่อัน คือทางอันงานหลังคาเฮานี่ก็มื้อนี้ก็คือสิแล้วมื้อนี้เนาะ บ่แล้วก็คือสิเกือบแล้วก็งาน บานประตูเฮานี่ก็น่าจะบ่เกิน2มื้อเนาะ เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวมุกดาแหน่เด้อเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ่ายทำชีวิตประจำ วันให้เบิ่งเนาะนำเฮือนนำซาน เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี